เพราะชีวิตคือความท้าทายสายวิทย์
สายมูคู่สายวิทย์ by หมอหยู ขอนำเสนอฤกษ์งามยามดีตามวิชาฉีเหมินตุ้นเจี่ย วิชาที่ขงเบ้งใช้ในเรื่องสามก๊ก วันนี้วันที่ 5 ตุลาคม 2567 วันนี้เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดหลายคนคงจะคิดจะพาครอบครัวหรือคนรักไปรับประทานอาหารเที่ยงกัน แต่ถ้าอยากให้บรรยากาศเป็นไปได้อย่างราบรื่น อบอุ่นสนุกสนาน ให้เลือกร้านอาหารที่เดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จากบ้านของเรานะครับ บรรยากาศจะเป็นไปได้ด้วยดีอย่างยิ่ง เพราะพลังงานของทิศนี้ณเวลา 11.30 ถึง 13.00 ตรงกับประตูพักที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ อีกทั้งยังมีพลังของเทพจือฝูที่เป็นเทพผดุงความดี ปัดเป่าเรื่องไม่ดีออกจากชีวิตของเรา คอยดูแลคุ้มครองด้วย เราจะได้ใช้เวลาวันหยุดอย่างมีความสุขเต็มที่ หากมีคำถามสงสัยถึงวิธีการสามารถเข้าไปดูที่ YouTube สายมูคู่สายวิทย์ by หมออยู่ได้เลยครับ ในหัวข้อชนะชีวิตด้วยวิชาสงครามฉีเหมินตุ้นเจี่ย EP 3 เคลื่อนทัพจับศึก หรือสแกน QR Code ก็ได้นะครับ